สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาแล้วนะครับสำหรับอัปเดตภาพที่ขายได้ประจำวันนะครับ ก่อนหน้านี้ 2-3 วันนะครับ ผมก็ไปพักผ่อนหย่อนใจนะครับ ไปเที่ยวมานะครับ ก็เราจะอัปเดตยอดตั้งแต่วันเสาร์นะ วันเสาร์กับวันอาทิตย์นะครับ ซึ่งวันเสาร์เนี่ยของ Shutterstock นะครับไม่มีนะครับ มีแต่ของ Adobe Stock นะครับ ก็เข้ามา 1 โหลดนะครับ ก็เป็นภาพ background สีเขียวอีกเช่นเคยนะครับ 0.23 เหรียญนะครับ แล้วก็ background สีเขียวเนี่ยก็ไป 26 โหลดแล้วครับ ตอนนี้ยอดรวมของเดือนนี้ของ Adobe Stock นะครับ ราคายอดกำไรที่ผมได้นะครับ รายได้ที่ผมได้เนี่ยอยู่ที่ 13.02 เหรียญนะครับ แล้วก็ยอดของวันอาทิตย์นะครับ ก็ไม่มีโหลดสำหรับ Adobe Stock นะครับ แต่ว่า Shutterstock เนี่ยค่อนข้างร้อนแรงเลยทีเดียวนะครับ มีถึง 4 โหลดเลยนะครับ โอ้โห ถือว่านานๆทีนะครับ ที่ยอดวันอาทิตย์ ยอดวันหยุดจะเยอะนะครับ 4 โหลดนี่ถือว่าเยอะนะสำหรับของผมเนี่ย ก็มีภาพ background เบลอนะครับ ที่ถ่ายจากผ้า แล้วก็ม้วนเป็นริ้วๆสีเหลืองนะครับ จากประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะครับ ก็เป็นภาพนี้นะครับ แล้วก็ โหลดที่2นะครับ เป็นภาพเทียน 1 เล่มนะครับ ถ่ายในที่มืดนะครับ หรือถ่ายให้มัน shutter speed ค่ามันสูงๆนะครับผม ก็มาจากประเทศ อังกฤษนะครับ เมืองเรดดิ้งนะครับ ไอเรดดิ้งเนี่ยจำได้ว่าเป็น สโมสรฟุตบอลด้วยนะ ภาพที่3โอเค ภาพที่3นะครับ ภูมิใจเสนอนะครับ ภาพ background สีดำเบลอนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับ เป็นติดยศนายร้อยแล้วนะครับ โอ้โหช่วยปรบมือให้ผมด้วยนะครับผม ตอนนี้ครับก็ครบ100โหลดแล้วนะครับสำหรับภาพ background ที่ขายดีที่สุดของผมนะครับ ซึ่งราคาก็ดีที่สุดด้วยของเมื่อวานนะครับ 0.87 เลยทีเดียวนะครับ จากนิวยอร์กนะครับสหรัฐอเมริกานะครับ กี่ภาพแล้ว3แล้ว ภาพต่อไปนะครับ เป็นภาพเทียนอันเล็กๆหลายเล่มถ่ายในที่มืดที่แสงน้อยๆนะครับ ก็มาจากประเทศโคลัมเบียนะครับ นี่ก็คือ4ภาพในวันหยุดนะครับ ถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะครับผม ช่วงนี้ผมก็อัดภาพไปแบบเยอะแยะมากมายนะครับ ส่งวันละ 10-20 ภาพเลยนะครับ พยายามให้ไม่ซ้ำกันเดี๋ยวเนี่ยกลับไปบ้านเนี่ยผมจะ ออกแบบภาพ background ส่งเข้าไปอีกเยอะๆนะครับ ช่วงนี้ฝนตกอีกแล้วนะครับ ที่บ้านก็เลยต้องถ่ายอะไรในบ้านหน่อยนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ใครอยากรู้อะไรอีกนะอ๋อวิธีถ่ายนะวิธีถ่ายก็ง่ายๆเลยภาพเหล่านี้นะครับ ที่ผมเอามาให้ดูที่มันขายได้นี่คือเป็นภาพที่ผมถ่ายโดยไม่ลงทุนอะไรนะครับ เช่น background สีเหลืองนะครับ background เบลอเป็นที่ถ่ายด้วยผ้าริ้วๆนะบางทีผมก็ถ่ายกับผ้าสีอื่นบ้างแล้วเอามาเปลี่ยนสีใน Photoshop นะครับ ซึ่ง เครื่องมือก็คือ Hue and Saturation นะครับ ลองไปหากันได้นะครับ อันนั้นก็เวลาถ่ายก็หาเลนส์ที่มันเบลอเยอะๆหน่อยก็ได้ หรือเลนส์ fix อย่างที่ผมแนะนำไปนะครับ แล้วก็หมุนให้มันเบลอนะครับปรับเป็น manual focus หมุนมืออย่างนี้นะครับ เราก็ถ่ายนะครับ ประมาณนั้น ส่วน background สีดำก็เช่นเคยนะครับ หาอะไรก็ได้ที่เป็นสีดำนะครับ กระดาษแข็งสีดำพื้นสีดำเนี่ยเบาะสีดำอะไรสีดำนะครับ ลองเล่นดูบางทีถ้าไม่ดำสนิทก็ไม่เป็นไรนะครับ อาจจะบางคนอาจจะได้แบบดีไซน์ที่มันเก๋ไก๋กว่าผมก็ได้ ส่วนภาพอย่างนี้นะครับ ถ้าเราถ่าย คืออยากถ่ายแบบเป็น texture ระหว่าง background blur กับ texture นี้แตกต่างกันนะครับสำหรับผมคือ background blur นี่คือภาพมันจะเบลอไปเลยแบบดู smooth ดูนุ่ม แต่ถ้าเป็น texture นี่มันก็คือเนี่ยครับสมมติว่าแมสของผมเนี่ยพื้นผิวแมสเนี่ยเห็นไหม มันไม่ได้เรียบนะครับ มันเป็นรอยนี่คือ texture ก็คือ pattern ลวดลายของแมสนี้นะครับ ก็คือเราพยายามถ่ายให้ชัดนะครับ ถ้าเป็น texture ประมาณนั้นเนี่ยเบาะอะไรเนี่ย texture ทั้งนั้นเลย นะครับ ก็คือเป็นพื้นผิวนั่นเองนะครับ ก็คือถ้าใครถ่าย texture ส่งนะครับ ก็ต้อง มีขาตั้งกล้องนะ แนะนำให้มีขาตั้งกล้องนะสำหรับกล้องเลนส์นะครับ แล้วก็ตั้งเวลาถ่ายนะครับ แล้วก็ปรับค่า f ให้สัก 11 ขึ้นนะครับ มันจะได้ชัดทั้งภาพนะครับ เพราะว่าภาพแนว texture เนี่ย พยายามให้ชัดทั้งภาพนะครับ คนจะชอบนะครับ ลูกค้าจะชอบนะครับ แต่ถ้าเป็น มือถือนะครับ ก็ตั้งเวลาตั้งไว้ ตั้งเวลา ในส่วนของกล้องถ่ายรูปในมือถือนะครับ ขออนุญาตนะ <coughs> เพิ่งกินอิ่มมานะฮะ ก็ตั้งเวลาในกล้องมือถือเอาไว้ แล้วแนะนำว่าถ้าไม่อยากให้พลาดเลยเนี่ย ให้มี ไม้เซลฟี่ที่สามารถใช้เป็นขาตั้งเป็นก้านออกมาตั้งได้แล้วคุณก็ถ่ายนะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับ ถ้าใครจะไปสาย texture ก็ขายดีเหมือนกันนะ รูปเทียนก็ง่ายๆนะครับ ผมก็ซื้อเทียนนี่ผมไปเที่ยวมาผมไปได้ไปที่อีเกียด้วยนะ ผมซื้อเทียนแบบเทียนหอมเทียนอะไรนะ ที่ใส่แก้วใหญ่ๆนะครับ แล้วก็เป็นสีชมพูสีแดงมา เดี๋ยวผมจะถ่ายส่งอีกเหมือนกันนะครับ ซึ่งเทียนก็ถ่ายง่าย ๆนะครับ ใช้ขาตั้งด้วยยิ่งดีนะครับ เพราะว่า เราพยายามให้เทียนที่เราโฟกัสเนี่ยชัด นะครับ ถ้าเกิดหลายอันก็พยายาม แล้วแต่ว่าจะเล่นยังไงนะเทียนนะ แต่ว่าคือถ่ายในที่มืดก็ได้แล้วแค่นั้นเองนะครับ จะเล่นแบบว่าให้เรียงไปแบบเป็นตอนลึกอย่างนี้ก็ได้ ก็คือเราจะโฟกัสที่เทียนอันหน้าสุดให้มันชัดเป๊ะก็ได้นะ แล้วข้างหลังก็เบลอไปเลยอะไรอย่างนี้ หรือว่าจะถ่ายให้ชัดหมดเลยเรียงชัดก็ต้องใช้ค่า F เยอะๆ แล้วก็ต้องใช้ขาตั้งกล้องนะครับ มันจะได้ ไม่เบลอนะครับ เพราะว่า เราเนี่ยถือแล้วถ้า shutter speed ต่ำเนี่ยเราถือไม่ไหวแน่นอน ภาพมันเบลอแน่นอนนะครับ นี่ก็เป็นทฤษฎี เล็กๆน้อยๆนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ